สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆนะคะ วันนี้พุธที่ 21 เมษายน 2564 ค่ะ ลุงมนมาแล้วนะคะ ขนส่งสายซิ่งของเราค่ะ เตรียมขึ้นสินค้ากัน ตัวนี้เป็น อิเซกิ AT5520 นะคะ ตัวนี้นะ ซีรีส์ AT ค่ะ Made in Japan เตรียมจะส่งไปเป็นเขยที่เมืองลพบุรีค่ะสำหรับคันนี้ อุปกรณ์แบบมีดันดีนาแล้วก็ผานพรวนNASaใหม่นะคะ ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณพี่ธนัทพงษ์และครอบครัวจากเมืองลพบุรีมากๆค่ะ ไว้วางใจแวะมาสั่งจองสินค้าเอาไว้เมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ได้ฤกษ์งามยามดี รับสินค้าเข้าบ้านวันพรุ่งนี้นะคะ 22 เมษายน ขอบพระคุณคุณลูกค้าจากเมืองลพบุรีมากๆนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหาแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่นะคะ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถโอนจองสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ